สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์ จากกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงกลางเดือน พฤษภาคม 2568 วันนี้ ก็อยากจะพูดคุย เรื่องที่ค่อนข้างจะสร้างความสะเทือนอกสะเทือนใจ ให้กับปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะที่นับถือ ศาสนาพุทธ ก็เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง เป็นนักการพนัน ระดับชาติ ยักยอกเอารายได้ของวัดไร่ขิง ไปเล่นการพนันออนไลน์ แล้วก็เป็นเวลาหลายๆปีที่ผ่านมา พวกเราชาวพุทธก็ รู้สึกสะเทือนใจ กับพฤติกรรมที่ไม่ดีงาม ของผู้ที่ เป็นนักบวช การเข้ามาเป็นภิกษุสงฆ์นั้น หมายความว่าได้ตัดสินใจที่จะหนีทางโลก เข้าสู่ทางธรรม ตัดขาด เรื่องวัตถุ ความมั่งมีสีสุขทางกายภาพ การมีเงินมีทอง แม้กระทั่งความสะดวกสบาย ในการดำรงชีวิตทั่วๆไปเมื่อเทียบกับปุถุชน ธรรมดา แวดวงศาสนาพุทธของเรามักจะได้รับฉายาว่าเป็น พุทธพาณิชย์ วัดวาอารามกิจการต่างๆมุ่งการหาเงินเข้าวัด มากกว่าการ ประคับประคอง เผยแพร่ คำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าอาวาสวัดคณะสงฆ์ มักจะประพฤติกันมิชอบ ครั้งแล้วครั้งละครั้งเล่า ล่าสุดก็คือกรณีเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โต ครึกโครม สร้างความเสียหาย ให้กับตัวพุทธศาสนาและแวดวง คณะสงฆ์ และความ รู้สึก ของประชาชนอย่างมากมาย ผมก็เห็นว่าอันนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับที่จะได้มีการชำระ ล้างสิ่งที่ไม่ดีงาม ในแวดวงศาสนาพุทธของไทยเรา และมันคงเป็นหน้าที่ของเถระสมาคม กรมศาสนา สำนักงานส่งเสริมพุทธศาสนา รวมทั้งสมาคมมูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา มากมาย แล้วก็เป็นภาระหน้าที่ของพวกเราชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธเป็นสำคัญ ที่จะต้องออกมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันแก้ไข แล้วก็นำเอาความศักดิ์สิทธิ์ของวัดวาอาราม ของคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า กลับมาเป็นหลักปฏิบัติที่แท้จริง และร่วมกันป้องกันมิให้ แวดวงพุทธศาสนาของเรา ตกไปอยู่ใน สภาพของอะไรครับความโลภหลงต่างๆนานาเหล่านี้ พระภิกษุสงฆ์ต้องเป็นพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์มิใช่นักธุรกิจพระภิกษุสงฆ์มิใช่นักการพนัน อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญพระภิกษุสงฆ์มีหน้าที่ที่จะสืบทอด ศาสนาพุทธ แล้วก็ดำเนินการเสริมสร้างความเข้าอกเข้าใจเกี่ยวกับคำสั่งสอน เพื่อ ชาวพุทธทุกคนจะได้ปฏิบัติตน ตามครรลองคองธรรมที่ดี ถือศีล ละเว้น สิ่งที่ไม่ดีงาม แล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดี ทั้งหลายเช่นหลักพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตา อุเบกขาต่างๆนานาเหล่านี้เป็นต้น คราวนี้จะเริ่มต้นกันอย่างไง ผมก็มีความเห็นว่าก่อนอื่นจะต้องมีการทบทวนว่า แต่ละวัด ควรจะมีกฎเกณฑ์ ที่แน่ชัด เกี่ยวกับการได้มาซึ่งรายได้เข้าวัด และรายได้ของวัดนี้เนี่ย ก็เป็นของส่วนกลาง ก็ต้องมีกฎเกณฑ์ว่าด้วยการบริหาร จัดการ ซึ่งก็คงอาจจะแบ่งได้เป็นแค่สองส่วนเท่านั้นเอง คือค่าสาธารณูปโภค น้ำไฟการทำความสะอาดซ่อมแซมวัดวาอาราม นะครับต่างๆนานาส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ การ ช่วยเหลือดูแล การดำรงชีวิตประจำวันของภิกษุสามเณร การรักษาพยาบาล ค่าเดินทางที่จำเป็น เช่นการไปโรงพยาบาลต่างๆนานาเหล่านี้ ก็หมายความว่าแต่ละวัดก็จะต้องมีงบประมาณส่วนกลาง เพื่อจะดูแลสถานที่แล้วก็ดูแลภิกษุสงฆ์ เป็นสำคัญ มันก็มีประเด็นที่ว่าแล้วควรจะมีกฎเกณฑ์ อย่างใดให้เป็นที่แน่ชัดเช่น ภิกษุสงฆ์โดยเฉพาะเจ้าอาวาสวัด ควรจะมีบัญชีธนาคารของตนเองหรือเปล่า ถ้าเผื่อถามกันโดยสามัญสำนึกก็บอกไม่ควรจะมีบัญชีธนาคาร เพราะท่านได้สละแล้วซึ่งโลก และถ้าเผื่อวัดมีงบประมาณส่วนกลางเพื่อจะดูแล ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนั้น ท่านก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีงบส่วนตัวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแต่ว่าท่านก็อาจจะมีภารกิจส่วนตัวเช่นจะต้องดูแลพ่อแม่ ญาติพี่น้องที่ช่วยตนเองไม่ได้ นะครับก็ อาจจะต้องมีงบส่วนกลางของวัดเพื่อช่วยให้ ภิกษุสงฆ์แต่ละคนนั้น สามารถช่วย ญาติพี่น้อง ที่แร้นแค้น ตกทุกข์ได้ยาก ในวงเงินจำนวนหนึ่ง นะครับอาจจะทำควบคู่กับ งบสวัสดิการที่เป็นงบประมาณส่วนกลางของรัฐบาล ที่อาจจะอยู่ที่กระทรวง สวัสดิการสังคมและความมั่นคง แห่งมนุษย์ นะครับหรืออาจจะมีการกองทุนส่วนกลาง เพื่อช่วยเหลือประเด็นปัญหาส่วนตัวของภิกษุสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ก็ได้ซึ่งทั้งหมดนี้ผมเห็นว่าเป็นเรื่องของการจัดตั้งวางระบบการบริหารจัดการวัดวาอารามและการดูแลภิกษุสงฆ์ ให้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ลด นะครับ ต้นเหตุ ว่า ภิกษุสงฆ์สามารถที่จะมีบัญชีธนาคารได้ มันก็ดูชอบกลชอบกลอยู่นะครับในเมื่อบอกแล้วจะสละแล้วซึ่ง ความเป็นไปในโลกกว้างเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปนั้น แล้วทำไมถึงจะต้องมีเงินมีทองหรือมีรถยนต์ประจำตำแหน่งรถใช้อะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าการบวชเรียนการพิภิกษุสงฆ์นั้นก็เพื่อทำรงไว้ซึ่งพุทธศาสนา ก็จะต้องเอาเรื่อง พุทธศาสนาเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่เรื่องทางวัตถุต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยเราสังคมชาวพุทธ จะต้องมีการปฏิรูป ปรับปรุงการบริหารจัดการแก้ไข ข้อจุดอ่อน เรื่องบกพร่องต่างๆที่เคยมีมานะครับได้แล้วเพื่อให้พุทธศาสนา ก้าวหน้าต่อไป แล้วก็เพื่อให้เราชาวพุทธ มีกลับมาเคารพนับถือภิกษุสงฆ์ รับฟังคำสั่งสอน แล้วเราอยากจะได้ภิกษุสงฆ์ เป็นแบบอย่างของการปฏิบัติที่ดี ในคำสั่งสอนต่างๆขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอเรียกร้อง มาที่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายนักการเมืองเรียกร้องมาที่ กระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะข้าราชการประจำต่างๆเหล่านี้ แล้วไปยังที่เถระสมาคม นะคณะสงฆ์ เจ้าอาวาสวัดทุกวัด เราจะต้องกลับมา ดูแลตัวเองทบทวน สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับ เพื่อให้พุทธศาสนาคงอยู่ได้ และพวกเราจะได้อยู่ ร่วมกันภายใต้หลักธรรมเป็นสำคัญขอบคุณมากครับ